ในหลาย ๆ ช่วงเวลาของชีวิตเราเนี่ยมันก็มักจะมีอยู่หลาย ๆ ครั้งเนาะที่เรารู้สึกว่าตัวเราเองนั้นกำลังหลงทางอยู่ แล้วเวลาที่เรารู้สึกหลงทางเนี่ยหลาย ๆ อย่างที่ก่อนหน้านี้เราคิดว่าเราต้องการ หลาย ๆ อย่างที่ก่อนหน้านี้เราเคยวางแผน หรือมองว่าเราเคยอยากได้เนี่ย เรากลับรู้สึกไม่มั่นใจกับมันอีกแล้วอะ และนี่ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะพบเจอกันรวมถึงตัวผมเองด้วย มันทำให้เราไม่รู้จริง ๆ ว่า หลังจากนี้เราควรจะเลือกเดินบนเส้นทางไหนดี อะไรกันแน่คือเส้นทางที่ถูกต้อง พอเราพบเจอทางแยกอะโอ้โห มันยิ่งไม่ชัวร์กว่าเดิมอีกอะมันเหมือนกับว่าเรากำลังหลงไปในป่าเนาะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจุดที่เราต้องการจะไปเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วณตอนนี้เราหลงป่าอยู่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ในจุดไหนของป่า แล้วจะออกมันได้ยังไง เพราะฉะนั้นครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจึงอยากจะมาพูดถึง topic เรื่องของการกลับมาทำความเข้าใจชีวิตของตัวเองกันมากขึ้น ซึ่งสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้บอกถึงขั้นว่าจะรู้จักตัวเองมากขึ้นได้ยังไงเนาะหรือว่ารู้จักแบบทุกอย่างจริงๆ แต่เหมือนกับว่าเรากำลังมองหา เรียกว่าดาวเหนือแล้วกันดวงหนึ่งที่เราสามารถมองขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ ตอนที่เราอยู่หลงทางอยู่ในป่า แล้วรู้ว่าเราควรจะเดินไปในบน เส้นทางไหน หรือว่าควรจะเดินไปแบบในทางไหนเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยที่ผมสามารถไปหาแนวทางมาได้ แล้วผมก็ใช้กับตัวเองด้วย ซึ่งก็เพิ่งทำเสร็จก่อนหน้านี้ไม่นานเลย มันคือการที่ผมถามคำถาม กับตัวเองครับ คำถามในที่นี้มันคือคำถามที่เหมือนให้กลับมาถามตัวเองมากขึ้นว่าตัวเราจริง ๆ นั้นต้องการอะไรกันแน่ และคำถามในที่นี้ตอนที่ผมเห็นครั้งแรก มันก็ชวนเราคิดแบบเยอะระดับหนึ่งเลยนะ กว่าจะหาคำตอบได้ บางทีก็นั่งคิดอยู่แบบ เกือบชั่วโมงอะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องตอบคำถามนี้ยังไงดี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทีละคำถามกันเลยครับ โดยผมได้นำมาทั้งหมด 3 คำถามด้วยกัน ที่จะช่วยทุกคนเนี่ยเรียกว่ารู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น ข้อแรกครับผมอยากให้ทุกคนลองจินตนาการว่าตัวคุณนั้นไปงาน TED Talk ทุกคนน่าจะเคยรู้จักเนาะเป็นงานที่ผู้คนออกมาแชร์ไอเดียแชร์สร้างแรงบันดาลใจกันเป็น speaker เป็นคนที่เก่งจริงๆ แล้วเขาอยากจะมาแชร์ message บางอย่างให้กับผู้คน คราวนี้ลองจินตนาการว่าคุณกำลังไปงานนี้นะ แล้วคุณกับทุกคนครับที่ไปร่วมงานเนี้ยรู้สึกแบบได้รับแรงบันดาลใจเยอะมาก รู้สึกแบบมีพลังสุดๆ หลังจากที่ได้ยินคนคนหนึ่งพูด แล้วปรากฏว่าคนคนนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยเขาคือตัวคุณในอีก 20 ปีข้างหน้า คำถามคือ คนคนนี้ครับหรือว่าตัวคุณใน 20 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไร และส่วนไหนที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าแบบมีแรงบันดาลใจมากเลย นี่ก็เป็นคำถามหนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองถ้าใครแบบมีกระดาษกับปากกาเนาะก็อยากให้ลองเขียนออกมาเลย ถ้าเกิดคิดอยู่ในหัวเนี่ยมันจะดึงออกมาค่อนข้างยาก แล้วก็พยายามอย่าคิดเยอะกับมันครับ แบบพยายามถ้าเกิดเราคิดเยอะเนี่ยเราจะรู้สึกเครียดแทนเนาะเพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ในหัวเนี่ย list ออกมาก่อนได้เลย และไม่จำเป็นจะต้องแบบ พูดยังไงเดี๋ยวแบบไม่จำเป็นจะต้องให้มันแบบประณีตทุกอย่างนะแค่คิดแบบให้มันเรียบง่ายอะถ้าเกิดผมจะยกตัวอย่างของผมเนาะผมเนี่ยมี list ออกมา3อย่างด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องจำกัดอยู่แค่ข้อเดียว list ออกมาหลายแบบเลยก็ได้เพราะเส้นทางชีวิตของเรามันก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอเนาะความต้องการของเรามันก็มีหลายด้านเพราะฉะนั้น list ออกมาเยอะๆเลยอย่างของผมเนี่ยข้อแรกผมจะเขียนว่าไอ้ topic ที่ผมได้พูดเนาะตัววินเองในวัยที่อายุ 42วินจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ how to live a life you don't regret หรือก็คือการใช้ชีวิตยังไงให้ไม่เสียใจในภายหลัง หัวข้อที่ 2 ก็คือ how to be a great storyteller ก็คือการที่ผมเป็นทำยังไงถึงจะกลายเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีได้ และอย่างสุดท้ายครับ how to be financially free ก็คือการที่ทำยังไงถึงตัวเราจะสามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้นั่นเอง นี่คือ 3 สิ่งที่ผมตอบคำถามกับตัวเองเนาะแล้วผมอยากให้ลองให้ทุกคนลองตั้งคำถามกับตัวคุณดูว่า เฮ้ย คุณอีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรแล้วคุณในวัยนี้กับทุกคนอะรู้สึกว่าแบบ มันใช่มากเลยนี่แหละที่แบบเป็นตัวตนฉันนี่แหละคือสิ่งที่แบบฉันอยากจะได้ พอต่อมาเนี่ยพอทุกคนสามารถเขียนออกมาได้แล้วถ้าใครยังเขียนไม่ได้ก็พอสก่อนได้นะครับแต่สำหรับใครที่เขียนมาได้แล้วคำถามว่าเอ้ยแล้วมันเอาไปต่อยอดได้ยังไง ให้ลองนึกย้อนกลับไปดูครับว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคุณกำลังเรียกว่า ติด roadblock หรือว่าติดกับอุปสรรคอะไรอยู่ อ่ะแล้วลองดูว่าไอ้คำตอบที่คุณได้ออกมาเนี่ย มันไปเชื่อมโยงกับมันได้ไหมบางทีคุณมองว่าคุณอยากจะได้งานนี้มากเลยอะ แต่ว่าคุณไม่ชัวร์ว่าคุณจะอยากทำงานนี้จริงๆไหมอะแล้วไอ้สิ่งที่คุณ list ออกมาเนี่ยมันดันไม่เกี่ยวข้องเลยเฮ้ยคุณคราวนี้เราจะมองเห็นภาพกว้างมากขึ้นได้แล้วว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆที่เราอยากได้งานนี้เป็นเพราะตัวของเงินมากกว่า เห็นปะคือพอเราแบบชัดที่ภายในก็แบบโอเคตัวเราต้องการอะไรอะเราจะมานั่งเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่เราอยากได้ณตอนนี้ว่าเฮ้ยมันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆปะอาจจะเป็นเพราะแบบผลประโยชน์บางอย่างที่มันดึงดูดเราอยู่แต่ถ้าเกิดเรารับมันไปแล้วอะเราอาจจะไปรู้สึกทุกข์ในอนาคตก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นให้กลับมาถามตัวเองจริงๆว่าเราต้องการอะไรกันแน่แล้วเลือกเส้นทางที่มัน สอดคล้องกับตรงนั้น ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสู่คำถามที่2กันคำถามที่2นะฮะ ถ้าหากคุณลองจินตนาการถึงตัวคุณเองที่สำเร็จแล้วก็ได้ทุกอย่างที่คุณเคยจินตนาการมาไว้หมดแล้วเนี่ย คุณคิดว่าตัวคุณในวันนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง อันนี้จะลงลึกไปอีกเนาะลองคิดดูว่าคุณณตอนนี้กับคุณที่แบบสำเร็จทุกอย่างที่คุณเคยใฝ่ฝันแล้วอะณตอนนี้คนคนนั้นอะตัวคุณในวัยนั้นอะมีอะไรบ้าง ถ้าผมแชร์ของผมนะครับเพื่อเป็นไอเดีย คือผมจะกลายเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจผู้คนมากขึ้น สามารถเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนได้อย่างแท้จริง เข้าใจว่าตัวเราเองนั้นควรวางตัวยังไงกับคนแบบไหน รู้ว่าตัวเรานั้นควรพูดอะไรแล้วควรไม่พูดอะไรจะสามารถเข้ากับสังคมได้ดีมากขึ้น 2 ก็คือการที่ตัวผมนั้นเป็นคนที่สื่อสารได้ดีมากกว่านี้ จะไม่มีเอออะเอออะอะไรเงี้ย เป็นคนที่ชัดเจนในการสื่อสารและพูดและมีพลัง และอย่างที่ 3 ก็คือผมคิดว่าผมในวัยนั้นจะกลายเป็นคนที่ให้ มากกว่าปัจจุบัน เป็นคนที่มอบโอกาส มอบสิ่งต่างๆเนี่ยให้กับผู้คนมากขึ้น นั่นคือตัวผมที่ผมมองว่าผมจะกลายเป็นแบบนั้นเนาะ แล้วก็เป็นคนที่มีความหนักแน่นทะเยอทะยาน ตั้งใจว่าจะได้อะไรก็ต้องได้มันมาให้ได้ และทีนี้ครับคำถามต่อมาที่จะช่วยแบบเสริมสลับข้อนี้เนาะเรื่องของว่าถ้าหากเราได้ทุกอย่างมาในชีวิตแล้ว มันคือคำถามที่ว่า อะไรคือสิ่งที่เราได้มาล่ะ ที่เป็นตัวพิสูจน์ว่าแบบเราถึงจุดนั้นแล้ว คราวนี้มันจะเริ่มลึกแล้วนะเราจะต้องจินตนาการแล้วว่าปัจจัยอะไรบ้างที่เราต้องมีเพื่อที่ว่าเราจะ กลายเป็นคนคนนั้นนะที่เรามองว่าเราได้ทุกอย่างมาแล้ว ซึ่งตัวผมอ่ะก็ list ออกมาเยอะพอสมควรเลย ตรงนี้ทุกคนก็สามารถ list ออกมาได้เลยนะว่าตัวคุณที่สำเร็จที่สุด หรือว่าตัวคุณที่ได้ทุกอย่างมาแล้วต้องมีอะไรบ้าง มีบ้านหรือเปล่า มีรถ มีลูก มีครอบครัว ซื้อรถ Porsche ซื้อรถราคา 30 ล้าน ไปเที่ยวรอบโลกปีละกี่ครั้ง สามารถสร้างคอนเทนต์ YouTube ที่ inspire คนได้มากขนาดไหน มีช่อง YouTube หรือเปล่า มีธุรกิจขนาดไหน มีรายได้ขนาดไหน นี่คือสิ่งเหล่านี้ลอง list ออกมาดู แล้วเช่นเดิมนะครับ ถ้าใครยัง list ไม่ได้ก็ลอง pause ก่อนนะครับ แต่พอเรา list ออกมาแล้วเนี่ย จุดที่เราได้เห็นก็คือเราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วตัวเรานั้นต้องการอะไรกันแน่ ซึ่งมันทำให้ชัดขึ้นอ่ะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยมีความฝันเนาะ เราอาจจะมีความฝันหลายอย่าง แต่แบบพอเรามีโอกาสได้เขียนอ่ะ มันชัดมากขึ้นแล้วว่า ตัวเราที่แบบ the best อ่ะ เนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาต้องมี นี่คือตัวเราที่เรา นี่คือตัวเราในวันนั้นที่เราจะต้องมี แล้วพอเราเห็นอ่ะ มันก็จะช่วยให้เราชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นแล้วว่า ดาวเหนือของเรานั้น มันอยู่ทางไหนกันแน่ มันก็กลับมาตั้งคำถามที่ว่า เอ้ยไอ้ทุกวันนี้ที่เรากำลังลังเลหรือรู้สึกหลงทางอยู่อ่ะ ไอ้เป้าหมายที่เราต้องการเนี่ย มันสอดคล้องกับไอ้สิ่งที่เราหลงทางปะบางทีพอเราชัดตรงเนี้ย ไอ้สิ่งที่เรากำลังกังวลหรือว่าป่าที่เรากำลังหลงอ่ะ มันอาจจะหายไปเลยก็ได้นะ มันอาจจะเดินได้ง่ายขึ้นเยอะเลย นี่แหละมันคือการกลับมาถามที่ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่นี้ครับผมมีให้2คำถามแล้ว เดี๋ยวผมเสริมให้อีกข้อหนึ่งเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเป็นอีกแนวทางแบบเผื่อจะชัดมากขึ้นเนาะ เผื่อสำหรับใครอาจจะมองว่าตัวเองยังไม่ชัดขนาดนั้น ข้อที่3เนี่ยมันคือการที่เราถามตัวเราเองว่า ใครคือคนที่เรานับถือเขามาก และเพราะอะไรด้วย สำหรับข้อนี้คนที่เรารู้สึกนับถือเนี่ยก็สามารถเป็นคนใกล้ตัวก็ได้ คนในโลกออนไลน์ก็ได้ เป็นใครก็ได้ที่เรานับถือว่าเขาเป็นไอดอลเลย อย่างของผมครับจะเป็นคนต่างชาติซะเป็นหลักเนาะ ก็จะมีทางคุณอาลีอับดาวเขาเคอร์เวนแล้วก็นิคลาสคริสโต แล้วทีเนี้ยพอเรา list ออกมาแล้วว่า คนที่เราแบบ admire เขาอะเป็นใครบ้าง ก็ให้เขียนว่าเรา admire เขาเรื่องอะไร เพื่อที่ว่าเวลาที่เรา admire ใครบางอย่าง หรือว่าเวลาที่เรานับถือใครบางอย่างในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย นั่นก็แบบเหมือนเป็นสิ่งที่กำลังบอกเราว่าเรานั้นอยากจะได้แบบนั้นด้วย เราอยากจะเป็นแบบนั้นด้วย มันทำให้เราชัดมากขึ้นว่าจุดไหนหรือทักษะไหนหรือว่าเส้นทางแบบไหนที่เรากำลังอยากจะวิ่งตาม อย่างของผมเนี่ยคุณอาลีอับดาวเขาก็เป็นคนหนึ่งที่แชร์ความรู้เยอะ ผมชื่นชอบในเรื่องของการที่เขาเอาความรู้หนักๆออกมาแชร์ให้มันเรียบง่าย เด็กยังฟังได้อะไรเงี้ยไม่กดดันด้วย รู้สึกว่าแบบ ฟังแล้วสนุกดี 2 อย่างโทเคอร์เวนเขาก็ทำคลิปวิดีโอแบบ filmmaking เผื่อใครสนใจนะครับ ซึ่งคนเนี้ยเขาก็เป็นคนที่มีความครีเอทีฟมากเลยแบบเขาสร้างโลกของตัวเองได้เขากล้าเป็นตัวเองสุดๆเลย ผมชื่นชมตรงนี้มากอะแล้วก็อย่างนิคลาสคริสโตเขาเป็นคนที่ เล่าเรื่องทำ filmmaking เหมือนกันนะแต่เล่าแบบ cinematic จัดๆเลยแล้วผมชื่นชอบในเรื่องของความที่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดอะแบบ sound effect อะไรเงี้ยคือเขาใส่เต็มที่มากผมเชื่อเลยว่า1คลิปของเขาอะ เขาใช้เวลาแบบ วันหนึ่งก็คงแบบทั้ง8ชั่วโมงแล้วก็แบบใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์ในการทำให้ได้1คลิปอะคือแบบเขาทุ่มเทมากอะจนผมรู้สึกว่าแบบนี่แหละคือแบบอย่างที่ผมอยากจะทำตามให้ได้ซึ่งทั้ง3คนเนี่ยก็มีเอกลักษณ์บางอย่างที่ผมอยากจะเป็นเหมือนพวกเขาอยากจะเป็นคนที่แชร์ความรู้ออกมาได้สรุปได้ง่ายมากขึ้นฟังแล้วแบบ น่าฟัง2ก็คือการเป็นคนที่กล้าเป็นตัวเองสุดๆอะสร้างโลกของตัวเองไม่ได้กลัวว่าจะถูกคนอื่นตัดสินแล้วก็3ก็คือการที่แบบใส่ทุก ความเหน็ดเหนื่อยเรียกว่าอะไรใส่ทุกความเป็นตัวเองแล้วก็ใส่ทุกความตั้งใจลงไปเพื่อสร้างผลงานที่ดีที่สุดทุกครั้ง ออกมาให้ได้ อันนี้ผมก็อยากให้ทุกคนลอง list ออกมาดูนะครับว่า role model ของคุณหรือว่าไอดอลของคุณเนี่ยคือใครแล้วคุณภูมิใจเขาเพราะอะไร คราวนี้พอเราได้มันมาแล้วเนี่ยความพิเศษก็คือมันชัดแล้วว่าเรากำลังอยากจะวิ่งตาม ในด้านไหนกันแน่เนาะเพราะผมชัดแล้วว่าอ่ะนี่คือคนที่เป็น role model ผมก็ต้องมาตั้งคำถามแล้วว่าไอ้สิ่งที่ผมสับสนอยู่ตอนนี้มันจะมอบบางอย่างที่แบบ ไอดอลผมมีแล้วผมต้องการเนี่ยมาให้กับผมหรือเปล่างงปะก็คือถ้าหากสิ่งที่เรากำลังสงสัยอยู่ตอนนี้เราจะวิ่งตามมันเนี่ย มันกำลังจะมอบบางสิ่งบางอย่างที่สอดคล้อง กับความต้องการจากภายในของเราไหมที่เราอยากจะเป็นเหมือนกับไอดอลเรา ถ้ามันไม่ให้ มันก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนระดับหนึ่งแล้วนะ ว่ามันใช่ทางที่ work หรือเปล่าแล้วเราก็จะสามารถตัดสินใจหลายๆอย่าง ได้ง่ายขึ้นแน่นอนครับหลังจากนี้ ก็นั่นนะครับจะเป็นทั้งหมด 3 ข้อที่ผมได้เอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันเนาะเกี่ยวกับคำถามที่จะทำให้เรานั้นชัดเจนกับตัวเองได้มากขึ้นคำถามแรกเนี่ยถ้าผมทวนนะก็คือเรื่องของ TED Talk เนาะว่าตัวเราในอีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ยจะพูดอะไรกับเรา และคำถามที่ 2 มันคือการที่ว่าถ้าหากเราสำเร็จแล้วได้ทุกอย่างมาแล้วเนี่ย เราคนนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง และจะมีความสำเร็จอะไรบ้างในด้านของการงาน พอเรา list ออกมาเราจะชัดเจนมากขึ้นว่าเฮ้ย นี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะในชีวิต ทุกวันนี้มันสอดคล้องไหมถ้าไม่สอดคล้องโอ้โหตัดทิ้งได้ง่ายมาก แล้วก็ข้อที่ 3 ครับมันก็คือการที่เรานั้น list ออกมาว่าไอดอลเรามีใครบ้าง และทำไมเราถึงภูมิใจในไอดอลเหล่านั้น เราอยากจะมีอะไรเหมือนเขา คราวนี้แหละมันจะชัดเจนเลยว่าตัวตนในอนาคตของเราที่เราต้องการจะเป็นยังไง ชื่นชอบเรื่องอะไร อยากจะสื่อสารเรื่องอะไร 2 ความสำเร็จที่เรามีนั้น ที่เรามองว่าตัวเราในอนาคตจะมีเนาะ มีอะไรบ้างที่เราควรจะเดินตาม 3 มันคือการที่ไอดอลของเราเนี่ย มีเอกลักษณ์อะไรที่เราอยากจะดึงมาเป็นของตัวเอง การที่เรามี3องค์ประกอบเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมอบความชัดเจนให้กับเราได้อย่างมหาศาลเลยนะถ้าหากตอนนี้เราหลงป่าอยู่เราเริ่มชัดเจนแล้วว่าเราควรจะเดินไปในทางไหนเหมือนเรามีดาวเหนือชัดแล้วอะนี่แหละเส้นทางที่เราต้องไปแต่ที่นี้ครับก็ต้องยอมรับจริงๆว่าการที่เรารู้ตรงนี้มันก็เป็นเพียงแค่ขั้นแรกเนาะที่เราจะรู้จักตัวเองมากขึ้นแต่มันก็จะมีปัญหาที่ว่าอุ๊ยแล้วเราจะเดินทางยังไงจะเริ่ม first step ยังไงอันนี้ผมยังขอไม่ลงลึกนะครับเพราะส่วนตัวยอมรับว่ายังไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองกำลัง หลงทางระดับหนึ่งแล้วก็พยายามจะกลับมาจับจุดตัวเองให้ได้ชัดเจนมากขึ้นเพื่อจะได้รู้จริงๆว่า เส้นทางที่ผมต้องการจะเดินไปหลังจากนี้ คือจุดไหนกันแน่ แล้วก็หวังว่าผมจะเลือกเส้นทางที่มันถูกและการตัดสินใจหลังจากนี้ ก็หวังว่ามันจะทำให้ตัวผมเนี่ยได้ดึงหลายๆอย่างที่เป็นตัวผมออกมาจริงๆ แล้วก็มันอาจจะมีความกลัวบ้างความไม่แน่นอนบ้าง แต่ว่ามีประโยคนึงผมได้ยินมาว่าเนาะ ถ้าหากณช่วงเวลานั้นคุณรู้สึกกลัว มันเป็นช่วงเวลาที่ชัวร์สุดๆเลยว่าคุณควรจะเดินหน้าต่อไป เพราะเราจำเป็นจะต้องลงมือทำในสิ่งที่เรากลัวเนาะ แต่ตอนนี้พูดได้นะยังไม่ตัดสินใจอะไรทีตอนนี้เกี่ยวกับชีวิตแต่เผื่อว่าแนวทางที่ผมแชร์นะครับผมจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ กับการตัดสินใจหลายๆอย่างในชีวิตของทุกคนเผื่อถ้าหากเป็นประโยชน์แล้วคุณกล้าตัดสินใจอะไรได้เนี่ยก็มาแชร์กันได้นะครับเผื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นการแชร์ให้คนอื่นแล้วก็ตัวผมเองด้วยในการกล้าตัดสินใจหลายๆอย่างในชีวิตให้มันเด็ดขาดมากขึ้น <laughs> โอเคครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องมาแชร์เท่านี้เกี่ยวกับการทำให้เราเนี่ยเห็นชัดว่าถ้าหากทุกวันนี้เราหลงป่า เราจะค้นพบดาวเหนือของเราหรือเราจะมองเห็นดาวเหนือของเราให้ชัดขึ้นได้ยังไง และจะกล้าเชื่อมั่นในตัวเอง มากขึ้นหลังจากนี้ได้ยังไงด้วยครับ ก็หวังว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ